บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจากการวิจัยนะครับพบว่ามีอันตรายหลายอย่าง หนึ่งมีนิโคตินนะฮะเหมือนบุหรี่มีนิโคตินนะฮะ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งหลอดเลือดในสมองต่างๆเป็นต้นนะครับมีสารโลหะหนัก ซึ่งเป็นอันตรายต่อตับและไตนะฮะ แล้วก็มีสารออกฤทธิ์อีกจำนวนมากนะครับซึ่งมีผลต่อการเกิดมะเร็งในผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับนอกจากนี้เนี่ยงานวิจัยยังพบว่าผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมักจะสูบบุหรี่ควบคู่ไปด้วย องค์การอนามัยโลกนะครับสำรวจการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนมัธยมของประเทศไทยนะครับอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเนี่ยพบว่ามีการเสพเพิ่มขึ้นจาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี ห้าแปด เนี่ยเป็น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสี่ ซึ่งเป็นอัตราที่ก้าวกระโดดมากนะครับแล้วถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย รับรับรองว่าจะมีการเสพเพิ่มขึ้นเหมือนแนวโน้มที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเราก็จะส่งผลกระทบอย่างมากกับสุขภาพของเยาวชนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาวิธีการควบคุมนะครับตามกฎหมายซึ่งกฎหมายก็มีการควบคุมอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับ สถานการณ์เด่นที่น่าสนใจก็มีหลายเรื่องเช่นเรื่องของยาเสพติดในชุมชนนะครับ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เรื่องของทางม้าลายแล้วก็การข้ามถนนต่างๆครับ เรื่องของผู้สูงอายุนะครับ ความมั่นคงทางอาหาร เรื่องของการแก้ไขกฎหมายสุรานะครับ ส่วนผลงานดีๆเนี่ยก็มีหลายเรื่องเรื่องของยูเนสโกยกย่อง สมเด็จพระพี่นางนะครับ แล้วก็พระยาศรีสุนทรโวหารนะครับในด้านการศึกษาและศิลปวัฒนธรรมนะครับ เป็นบุคคลสำคัญของโลกเลยนะครับการที่เราทำรายงานฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้คนติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเข้าใจประเด็นต่างๆแล้วก็เราจะมีข้อคิดเห็นนะครับข้อขบคิดแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับในเชิงนโยบายก็ดีในเชิงการสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคประชาสังคมก็ดีก็หลักๆคือเราต้องการสร้างให้สังคมตื่นตัวแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับถ้าท่านสนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้นะครับในบทความของเราในรายงานสุขภาพคนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตามเว็บไซต์ข้างล่างนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ